ครับวันนี้เรามีโอกาสเจอน้องเอ็มนะครับ ซึ่งทราบว่าเป็นผู้กำกับลูกสาวพี่หม่ำนะครับมา
ค่ะ
ถ่ายทำที่นครพนม อยากให้น้องเอ็มได้พูดถึงนครพนมมาว่าทำไมถึงได้มาเอานครพนมเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ครับ
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีหลายพื้นที่ที่แบบว่ามีความสวยแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานบ้านเฮาปนกับ ความเป็นประเทศลาวอยู่นิดๆหน่อยๆด้วย
อืมครับ
นี่ก็เลยเป็นเสน่ห์ของนครพนมค่ะ
ครับมาครั้งแรกหรือเปล่าครับนครพนม
มาครั้งแรกค่ะ
ครับแล้วเป็นไงบ้างประทับใจนครพนม
ก็ชอบนะคะใจจริงแล้วอยากมาพระธาตุพนมนานแล้วแต่ว่านี่เป็นโอกาสครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วสวยมากเลยนะ
อืมครับ
มีหลายที่เลยที่เราไม่เคยไปพอมาเห็นปุ๊บแล้วแบบสวยจริงๆ
อืม
ก็คิดถูกมากๆที่เลือกนครพนม
อ๋อครับ ที่จะมาถ่ายทำภาพยนตร์มีจุดไหนบ้างครับอยากให้พูดกับนครพนม
ก็น่าจะเป็นริมฝั่งโขงนะคะตรงแนวที่มีขับจักรยานได้
อืมครับ
แล้วก็จะเป็นพระธาตุพนมค่ะแล้วก็ตรงโซนที่มีพญานาคเปล่าคะที่ใหม่
ครับ อ๋อพญานาคใช่
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีป้อมที่เป็นป้อมเก่าอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ก็จะเป็นแถวนั้นค่ะ
ครับมีพระเอกใครบ้างนางเอกใครบ้าง
พระเอกมีโตโน่นะคะแล้วก็ไข่มุก The Voice เป็นนางเอกนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคู่ของเอ็ม
ครับ อืมเออ
แล้วก็เป็นกอล์ฟนะคะ
อืม
ถัดมาก็จะเป็นอย่าเพิ่งนะคะชื่อน้อง แวววาวกับ
อ่าครับ
คริสเดอะสตาร์
ครับอ๋อ
ค่ะ
แนวภาพยนตร์นี้เป็นยังไงบ้างครับแนวหนัง
เป็นความรักอะค่ะของวัยรุ่น
เป็นความรักของวัยรุ่น
คือพระเอกก็คือเซียนเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วนั่นก็คือส้มส้มก็คือเอ็มเองก็คือแฟนเก่า
ครับครับ อ๋อ ครับ
พอมีแฟนเก่าพอคบกับแฟนเก่าปุ๊บแฟนเก่าเนี่ยเขาไปทำงานที่กรุงเทพ
อืม
แล้วกลับมาพร้อมกับ ความช้ำใจก็คือเขาพาแฟนใหม่มาด้วย
อืมครับ
บวกกับนางเอกเนี่ยคือหลงรักพระเอกมานานแล้วแต่พระเอกไม่เคยสนใจเลยก็ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมพระเอกเป็นคนนครพนมไหมในเรื่อง
ใช่ค่ะเป็นคนนครพนม
อ๋อเป็นคนนครพนมก็คือเอาโตโน่มา
ใช่ค่ะ
ครับก็เร็วๆนี้จะกำหนดฉายเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะเป็นมกราค่ะ
เอามกรานี้ปีใหม่เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับก็อยากให้น้องเอ็มได้ฝากอะไรกับพี่น้องชาวนครพนมหน่อยนะ
ค่ะยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะน่าจะเป็นต้นปีหน้าเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามผลงานส้มผักเสี้ยนด้วยเด้อค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ